ครับเพื่อนๆช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ นี่เป็นตอนที่ 3 นะครับของเกาะติด Twitter บิ๊กตู่ปฏิเสธดีเบตแล้วก็บิ๊กป้อมเป็นประธานสรรหาสวนะครับ เป็นตอนที่ 3 นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ 20:58 น.ของคืนวันอังคารที่ 26 กุมภาพันธ์ 2562 ครับ ก็ขอต้อนรับ เพื่อนๆกลับมาอีกครั้งในตอนที่ 3 นะครับ คืนนี้ก็ ขลุกขลักนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ขลุกขลักนิดนึงเพราะว่า โทรศัพท์ใช้งานหนักนะครับ อาจจะรวนไปบ้างนะครับ <coughs> ก็เรามา เกาะติดกันต่อนะครับ Twitter กันต่อนะครับกับ Twitter ครับเสียงน่าจะดีแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้ใช้เครื่องนี้ฮะ เครื่องนี้ก็ของเขาที่จะ เป็นเครื่อง Android นะครับจะ เครื่อง Android ก็สลับกันนะฮะแรกผมจะเอาตัว iPad ถ่าย แต่ก็ จะใหญ่เทอะทะไป ตอนนี้ ชาร์จไฟดีกลับมาเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ฝาก Subscriber สำหรับผู้ที่มาใหม่สมัครเป็น ผู้ติดตามนะครับเราเป็นผู้ติดตามแล้วก็ ชมจากที่ไหน ก็มาคอมเมนต์กัน รวมถึง แสดงความคิดเห็นได้นะครับ คืนนี้เราเกาะติดที่ Twitter เรื่องของดีเบตกันนะฮะว่าไปดูความเห็นใน Twitter ว่า ประชาชนผู้ใช้ Twitter มอง สิ่งที่นายกประยุทธ์ไม่ยอมไปดีเบตยังไงกันบ้างครับ เราเริ่มต้นมาที่ Twitter นะครับ คำว่าดีเบตนะพิมพ์คำว่าดีเบตเข้าไปใน <coughs> Twitter นะครับ เอาแบบ ยอดนิยมเลย นะครับ ยอดนิยม บิ๊กตู่ไม่ร่วมดีเบตนะครับนะ ไม่ร่วมดีเบต พอจะเข้าเรื่องก็ชอบขัดคอ คนที่ไม่ไปดีเบตก็น่าจะเสียโอกาส ไปด้วยก็ดีแล้วตัดคะแนนประชารัฐ ดีเบตแบบไม่ปะทะของกกต.เริ่มแล้ว ยิ่งลักษณ์สะดุ้งก่อแก้วซัดคนไม่กล้าดีเบตคือคนไร้กลิ่นไม่มีอะไรในหัว งั้นอย่าเป็นนายกเลยงานมันหนักและกดดัน จากไทยรัฐครับ ประยุทธ์ ถอย ไม่ขอขึ้นดีเบตลั่นไม่กลัวแต่ไม่อยากปวดหัวเข้าไปอ่านข่าวจากไทยรัฐนี่นะฮะ ไม่กลัวแต่ไม่อยากปวดหัว บิ๊กตู่ลั่นไม่ขึ้นดีเบตไม่อยากปวดหัวประดิษฐ์ถ้อยคำปัดตอบโต้ใคร แต่โครงการอนุมัติ ไว้ก่อนแล้ว เดี๋ยวนะฮะ ก่อนบอกไม่อยากให้5 ปีเสียเปล่าขอลดท่าทีบ้างหาเสียงในกรอบกฎหมาย อย่างมีสาระเลิกโจมตีกัน ครับ โอเคเราไปดูใน Twitter ในรายละเอียดตรงนั้นไปลองหาอ่านกันนะครับ ในฐานะประชาชน ที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งเห็นการพูดดีเบตเดี่ยว นานมา5 ปีก็เพียงพอแล้วและรับรู้ได้ นอกจากหัวหน้าพรรคต่างๆและบุคคลสำคัญของพรรคออกมาดีเบตกับหัวหน้าพรรค นี่เป็นความรู้ใหม่ มันโจมตีอย่างที่ลุงว่าเหรอเข้าใจผิดมาตั้งนาน บิ๊กตู่ไม่กลัว ไม่อันนี้จากมติชนวีคลี่นะครับ บิ๊กตู่ ไม่กลัวแต่ไม่ดีเบตอ้างเสียเวลาขี้เกียจประดิษฐ์คำ vision มีแล้วมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน กลัวการเลือกตั้งกลัวจะไม่ชนะ บอก ไม่ไปดีเบตอ้างสารพัดเอาจริงก็คือกลัวจะเถียงเขาไม่ได้ คือเขาพูดความจริงทั้งนั้นบอกขี้ขลาดแล้วก็คนนี้ใส่พรบไซเบอร์นี่สปริงนิว คนตาม1.7 ล้านเลยครับ เลือกตั้ง โอ้คุณอภิสิทธิ์ <coughs> มองว่าการที่บิ๊กตู่ไม่ขึ้นเวทีดีเบต ก็ทำให้กระบวนการประชาธิปไตยไม่สมบูรณ์ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคสช.ประกาศลั่นไม่ยอมดีเบตกับพรรคอื่น พิธีกรตัวดีเวทีดีเบตนักโต้วาที ตัวที่สองไร้สาระ อันนี้ก็มาไม่มีโพยแล้วมั้ง ให้ลุงไปดีเบตเหมือนลากลุงเข้าไปกลางสี่แยก ธนชัย จากไทย PBS เขาเขียนบอกไม่อยากปวดหัวฮะนี่ฮะเลือกตั้งไม่อยากปวดหัวตอบชัดไม่ร่วมดีเบต ถอยเฉยดีเบตประเทศไม่เสียหาย เลือกตั้งปี62ไทยรัฐทีวีครับ บิ๊กตู่ ยันชัดไม่ร่วมเวทีดีเบต การดีเบตเป็นเรื่องที่ดีสำหรับประชาชนเพราะจะได้เห็นปัญหาวิสัยทัศน์ของแต่ละพรรค จะได้มีการตัดสิน พอทอลั่นพร้อมโชว์วิสัยทัศน์ปัดวิจารณ์บิ๊กตู่เมินดีเบต6 ชั่วโมงที่แล้วครับ Voice Online ผู้ตาม 500,000 นะครับเพื่อนๆคนรีทวีต156นายกประกาศไม่ร่วมยัน ไม่ประกาศไม่ร่วมดีเบตเพราะโจมตีไปมาไม่พูดนโยบายไล่ไปดูการดีเบตของต่างประเทศยืนยันไม่กลัวเพราะมีวิสัยทัศน์อยู่แล้ว มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ประยุทธ์ถอยไม่ขอขึ้นดีเบต ลั่นไม่กลัวแต่ไม่อยากปวดหัว นี่ฮะจะต้องเจอใครบ้างคุณหญิงสุดารัตน์ คุณธนาธรคุณอภิสิทธิ์โอ้โหนี่เจอคุณอภิสิทธิ์นี่ก็คงจะมันน่าดูเลย เจอคุณธนาธรก็มันเจอคุณสุดารัตน์ก็มัน ยิ่งลักษณ์สะดุ้งก่อแก้วซัดคนที่ไม่กล้าดีเบต คือคนไม่มีกลิ่นในหัวไทยโพสฮะ บิ๊กตู่อาจจะตุลนเย้ยบิ๊กตู่ไม่ลงเบตเพราะกลัวสู้แคนดิเดตพรรคอื่นไม่ได้ ศรีสุวรรณออกแถลงการค้านบิ๊กตู่ ร่วม รัฐธรรมนูญ สอขัดรัฐธรรมนูญ นายกประชุมคสช.ครม.ตอบ ชัด ไม่ร่วมดีเบต อันนี้ก็เริ่มแล้วดีเบตจากไทย PBS ปัญหาปากท้องเศรษฐกิจ 2 ชั่วโมงก่อนครับ 26 กุมภาพันธ์พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาระบุไม่มีความเป็นต้องดีเบตยันไม่กลัว แต่ดีเบตเป็นการโจมตีไปมาไม่มีสาระ อันนี้ช่องวันนะฮะช่องวันก็จะมีดีเบต พรุ่งนี้ฮะ สามทุ่มยี่สิบ เผื่อใครจะชม มติชนฮะบิ๊กตู่ไม่กลัว แต่ไม่ดีเบตอ้างเสียเวลาประดิษฐ์คำ ไทยรัฐเหมือนกันบิ๊กตู่ไม่ขอร่วมดีเบตที่ไม่จำเป็นลั่นไม่ได้กลัว จากสนุกฮะบิ๊กตู่ย้ำไม่เสียเวลาดีเบตเพราะโจมตีการทำงานในระบบก็แย่พอแล้ว โอเคครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของดีเบตนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูล่าสุดกันนะครับล่าสุดของ keyword ที่บอกว่าดีเบตตอนนี้ของ Twitter นะฮะ ล่าสุด เขามองยังไงนะฮะ อาทิตย์หน้าคือดีเบตไม่มีใครอยากจะสู้ ไปอะไรนำเธอโอ้อันนี้อ่านยาก ดีเบตคือความสามารถอย่างหนึ่ง มันคือการโชว์ศักยภาพทางความคิดความอ่านเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรไม่ใช่ หรือมันไม่ดีตรงไหน งั้นจะมีวิชาแข่งดีเบต กันมันก็ไม่ดีสิแล้วจะโต้วาทีทำไม อ่านข่าวดีเบตนึกถึงตีแบด คุณมีคำพูดของคุณผมก็มีโพเดียมของผมตู่ไม่ได้กล่าวดีเบต พอจะเข้าเรื่องก็ ชอบขัดว่าขอชัดๆคืออยากได้แบบข้อ1 2 3ใช่ไหมงั้นไม่ต้องดีเบตเพราะทุกพรรคเขา พูดจนจำได้หมดเลยมั้งแต่พิธีกรที่ไม่เข้าใจ โอ้ อันนี้มีดีเบตอยู่นะครับเพื่อนๆที่ไทย PBS ตอนนี้ โอเคครับอันนี้ก็เป็น คำว่า keyword ว่าดีเบตนะครับ เดี๋ยวเรามาดู keyword ประวิตรกันบ้าง นะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ หลังจากที่เป็นประธานสรรหาสว นะครับมาดูใน Twitter ว่ามีมุมมองยังไงบ้างเราจะเริ่มกันที่ keyword ประวิตรเนี่ยนะครับประวิตรที่ ยอดนิยมสุดนะ พลเอกประวิตรเผยการสรรหาสว210 คนตนเป็นประธาน ยันข้าราชการใกล้เกษียณไม่มาเป็นสว เดลี่โดสประวิตรคุมเอง การสรรหาสววุฒิสภา ประยุทธ์ลั่นไม่ขึ้นแสดงวิสัยทัศน์ประวิตรขึ้นประธานเลือกสวเมิน ตอบเรื่องประยุทธ์ จับตาคุย ยุบไทยรักษาชาติฝากขังธนาธรเสรีพิสุทธิ์จองกฐินเอาผิด2ปอประยุทธ์ประวิตรตามรอยกำนันเปาะปอประตูน้ำ การที่ตั้ง ประวิตรเป็นประธานสรรหาคือตัวอย่างข้อด้อยที่เห็นได้ชัดของระบบแต่งตั้ง สุดท้ายก็แหละเลือกแต่ผู้พ้องของตัวเองไม่ ได้เลือกคนที่มีความสามารถอะไร ระบบแต่งตั้งเป็นแบบนี้ทั้งโลก ที่ประชุมคสช.ได้ข้อสรุปคณะกรรมการสรรหาสวโดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นประธานสรรหาคณะกรรมการคัดเลือกบุคคล ท่านประวิตรไม่ใช่ลูกน้องห่วยๆครับท่านคือพี่ใหญ่ถ้าท่านเลวเป็นลูกน้องอย่างที่คุณว่าคนดีๆอย่างตู่ทำไมต้องปลดออกครับคิดไม่ออก หัวโต๊ะประวิตรนั่งประธานสวไม่ตอบสวเลือกประยุทธ์กลับมาเป็นนายก เลือกประยุทธ์ได้ประวิตรครับ ทุกวันนี้ประเทศ ทุกวันนี้43นาทีที่แล้ว ทุกวันนี้รู้สึกว่าประเทศ กูนี่งงไปขนาดไหนไม่น่าจะเลวร้ายไปกว่านี้หลังจากอ่านข่าวประวิตรเป็นประธานคณะกรรมการสรรหาสว แล้วรู้สึกเลยว่านี่ไม่ใช่จุดร้ายที่สุดเอาจริงๆ เอาสวะมาเลือกขยะคสช.ตั้งประวิตร เก้าอี้สรรหาสว มาดูกันว่าประวิตร ได้ตั้งสวจะได้นาฬิกาเพิ่มขึ้นกี่เรือน อันนี้เข้ามาจาก Workpoint ฮะเสรีพิสุทธิ์ ดันขอจองคิวเชือดประยุทธ์ประวิตร อย่าเรียกร้องให้ประวิตรเปิดเผยขั้นตอนสวอย่างโปร่งใสเลยประชาชนสามารถตรวจสอบได้ต้องทำอย่างไรบ้าง บักป้อม คนนี้ได้เป็นประธานสว งามไส้แล้วประเทศ คนนี้มาบอกว่าเลือกมันเพื่อให้มันสรรหาสมุนคนที่รู้ว่าใครอ่ะ หรือลอร์ดวอนเดอมอร์จะกลับมา เปิดทวิตมาเจอข่าวประวิตรเป็นประธานเลือกสวกุเพีย จริง นอสตอเจีย จบข่าวแล้วแต่คิงเขาเตอร์ผา <laughs> อันนี้คนเหนือแน่นอนนะฮะ คนเหนือแน่นอน ทุกคำถามเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ควรชี้แจงกับประชาชนให้เป็นกิจลักษณะ นี่คือเรื่องสำคัญระดับประเทศมีผลกับประชาชนโดยตรง แต่คุณประวิตรใช้อารมณ์และแสดงพฤติกรรม ที่บ่งบอกถึงวุฒิภาวะต่ำไม่เคยเปลี่ยน อ๋อที่เมื่อกี้ท่านออกมาให้สัมภาษณ์ ที่ถามนักข่าวจำได้ว่าไปเถียงกับสลิมมายกเรื่องนาฬิกา บอกว่าประวิตรเป็น นี่ผมก็ไม่เอาแล้วโพสต์ของลุงป้อมเงียบไปไม่มี react love เหมือนคนอื่น ประวิตรจะครองต่อไป15428ปีครับ ท่านประวิตรจะมาสารคามแล้วอ้อยดีใจที่สุดเลยอยากเจอ ทำไมไม่ให้ประชาชนเลือกสวอยากเลือกอยู่เด้ ท่านประวิตรเป็นประธานคำพูดกิริยาคือ คุณคือตัวกรรมประชาชนทั้งหลาย อยากพิมพ์ว่าประวิตรกวน ส้นแต่ไม่กล้าได้แต่คิดในใจโอ้โหเขียนมานี่ก็เยอะแล้วครับน้อง ตอนแรกไม่ได้ใส่ใจมากเรื่องประวิตรแต่ตอนนี้รู้สึกละเหี่ยใจนี่แหละการตอบคำถามนักข่าวเหรอ สร้างภาพพูดจาให้มันดีๆบ้างจะพูดอะไร เห็นแล้วคัน อ๋อ จะตอบอะไรก็ได้เพราะสิ่งนั้นมีอยู่ในตัว ยังมีความน่าเชื่อถือเหรอโอ้โหนี่คุณวงธนงมา 1.9 ล้านครับเพื่อนๆ เข้ามาทวีตข่าวนี้ เสรีพิสุทธิ์ขอจองกฐิน2 ปอครับสวจะมาจากคัดเลือกของคุณประวิตรที่มีผลงานอย่างโชคโชนทั้งแหวนนาฬิกาข้าวเหนียวมะม่วง7 ล้านทัวร์ฮาวายกินปลาไข่ปลาคาเวียร์ ผมก็เคยโดน ซ่อมแต่ไม่ตายก็รู้ว่าสวหน้าตาจะเป็นยังไง ครับผมนี่ก็เป็น keyword ของ พลเอกประวิตรนะฮะเดี๋ยวมาดู keyword สุดท้ายบน Twitter ของพลเอกประยุทธ์กันบ้างครับเพื่อนๆ ว่า ประชาชนมีมุมมองยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะเรามาดู keyword ประยุทธ์นะครับ <coughs> เอาแบบยอดนิยมเลย วิษณุบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพราะคสช.เป็นองค์กรชั่วคราว ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ต้องยื่นทรัพย์สินต่อปปช.แต่หัวหน้าคสช.ไม่ต้องยื่นสรุปหัวหน้าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ แต่เจ้าอาวาสถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเอ๊ะนี่มัน ไม่คุณวิษณุตายซะ ตะกะบัตร แกเผาหนังสือแกทิ้งบ้านแกจริงๆถ้าพวกความคิดสีมา คืออะไรที่ไม่ต้องยื่นทรัพย์สิน แสดงว่าตำแหน่งพวกนี้ไม่ใช่ราชการ ไม่อยากคิดว่าจะกินเงินทุกตำแหน่งเลยอย่างน้อยก็มีเบี้ยประชุม ผมไปประชุมคณะกรรมการตรวจจ้างกับราชการอื่นจะได้เบี้ยประชุม 1,200 บาทต่อครั้ง ต่างกันสิฮะอันนี้คือข้าราชการประจำที่ทำงานอยู่ในที่ไม่ต้องสงสัย แต่ที่ออกมาตัวแทนเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐต่างหากที่ทำให้เกิดความสงสัย ยุคนี้แถจนไม่มีหลักการแล้ว นึกถึงสมัครสุนทรเวชกรณีทำ กับข้าวโดนปลดเลย ช่างเหอะ จะมาดีเบตหรือไม่ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องกันใหญ่ตอนนี้คือชี้แจงให้ประชาชนทราบการทำของคสช.ที่ผ่านมามีความเลวอะไรบ้างไม่ต้องเฟกเอาเรื่องจริง ประชาชนเห็นกันจะๆถ้าประชาชนอยากจะเลื่อยผู้มันกลับมาก็ถือว่าเป็นความซวยของประเทศ นี่คืออภินิหารของบ๊วยกฎหมายทำเพื่อนายทิ้งศักดิ์ศรี วงตระกูล อะไรที่เป็นปัญหาคสช.ยกให้ยกเว้น อันไหนที่เป็นคุณให้รับไป ตอแหล ไอ้พวกนักกฎหมายสวมวิญญาณศรีธนญชัยมีไม่กี่ตัวทำประเทศชาติจิบหายวุ่นวายอยู่เป็นอย่างนี้ทุกวัน ตรรกะวิบัติโคตร ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐแต่กินเงินเดือนภาษี แถมมีอำนาจออกคำสั่งทุกหน่วยเอาที่ท่านสบายใจ รับตีความตามออเดอร์สนใจติดต่ออาจารย์วิษณุอ่านแล้วก็ตลกดีครับ แล้วมันไปสั่งงานเจ้าหน้าที่รัฐได้ไงวะ เจ้าอาวาสเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคสช.เจ้าหน้าที่ชั่วคราวได้ความรู้แบบสับสน โอ้น่าสนใจครับความเห็นพวกนี้ นี่ฮะ อาจารย์สอนกฎหมาย ประเทศงงไปหมดแล้วตอนนี้6 ชั่วโมงที่แล้วนะครับพลเอกประยุทธ์ ไม่มีความจำเป็นร่วมดีเบต ประยุทธ์ยอมรับว่าเป็นครั้งแรก ประยุทธ์ยอมรับว่าเป็นครั้งแรก ว่าการยึดอำนาจไม่ใช่เกิดแบบไม่มีทางเลือกเพื่อยุติความขัดแย้งแต่เป็นแผนที่ วางร่วมมากับสุเทพ วิษณุบอกประยุทธ์ ดีเบตไม่ได้เพราะต้องเป็นการทางการเมือง แต่ก็บอกหัวหน้าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ดังนั้นหากคุณประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐประยุทธ์ก็ไม่เข้าข่ายกฎหมายต้องเป็นการทางการเมืองไม่ใช่หรือวิษณุ อันนี้ น้องคนนี้บอกว่าโหรีทวีตเยอะมากนะครับ 4,000 อยากให้สื่อหันมาขยี้ข่าวเรื่องสว250กันให้ถล่มทลายเหมือนที่สนใจข่าวป๊อปป้องกุล รีบสาวไส้ให้หมดพุงเลยว่าสวแต่ละคนมีความใกล้ชิดคสช.และคุณประยุทธ์อย่างไร ถ้าเข้ามาในสภามีโอกาสแค่ไหนจะโหวตให้คุณประยุทธ์เป็นนายกต่ออีกไหม พรรคการเมืองหลายพรรคท้าให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ขึ้นแสดงดีเบตวิสัยทัศน์ในฐานะแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีพรรคประชารัฐท่ามกลางความสับสนแท้จริงแล้ว พลเอกประยุทธ์สามารถดีเบตได้หรือไม่ พลเอกประยุทธ์ดีเบตได้ไหมหรือกลัวอะไรอยู่ หนังสือ พลังประชารัฐเป็นหลักฐานลายลักษณ์อักษร ที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์เตรียมการยึดอำนาจล่วงหน้าไว้6 เดือน สอดคล้องกับที่สุเทพบอกไว้ไลน์คุยกันพอเข้ามายึดอำนาจก็ร่างกติกาไหนขอดูหน่อยสิ อ๋ออันนี้มันเป็น Facebook ครับ ประยุทธ์ไม่จิ้มสวเองอาจเพราะกลัวโดนคอรหาเลือกสวมาเพื่อหนุนตนเอง เสียงในสภา เลยตั้งประวิตรเป็นกรรมการสรรหา จะได้ ไม่มีใครว่าแก พวกกูโง่มากๆเลยจ้า วิษณุบอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐอาจจะจริงแต่ตำแหน่งนายกรับเงินเดือนจากภาษีประชาชนเป็นเจ้าหน้าที่ชัดเจน อ๋ออันนี้เมื่อวานนะครับนี่เมื่อวาน เรื่องการบุกเข้าไป ใน สถานขัดขวางการสอบโรงเรียนนี่จะให้เจ้าที่เร่งรัดนี่นะ ประยุทธ์ปฏิเสธร่วมดีเบตนายกรัฐมนตรีบอกสิ่งที่ทำไปสานต่อยุทธศาสตร์20 ปี ลูกชาวนา เลือกประยุทธ์เพราะรักสถาบันแบบไอ้จะเลวตำบอนแค่รักสถาบันล้างทุกอย่างได้เหรอ เชื่อถือได้ จับตาสวในอุ้งมือลุงป้อมคสช.มีมติตั้งพลเอกประวิตรเป็นประธานคณะกรรมการ สรรหาสวแล้ว วิวาทะเดี๋ยวก็ถามทุกวันนี้ไปดีเบตหรือไม่ผมพูดอยู่ทุกวันอยู่แล้วที่มาไทยโพสต์ สิ่งที่มา นี่คือสิ่งที่สุเทพพูดมาหลายปีวันนี้ได้รับการยืนยันจากประยุทธ์ว่าเป็นเรื่องจริง คุณมีสิทธิ์ต่อสู้กับระบอบทักษิณแต่ไม่มีสิทธิ์ล้มด้วยสมคบคิดสร้างวุ่นวายเพื่อยึดอำนาจ นี่ครับ บางกอกโพสต์เผยสุเทพคุยกับประยุทธ์ ตั้งแต่2 ปี 2553 มุ่งล้มระบอบทักษิณ อันนี้ท่านเป็นอันนี้ผมรู้จักครับอาจารย์สารโรจน์ หงส์ลดาลม สอนวิชาปรัชญาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฮะ ประยุทธ์เมื่อเกือบ5 ปีมาแล้วใช้กฎอัยการศึกเรียกพรรคต่างๆมาอาละวาดใส่แต่ตอนนี้เป็นแคนดิเดต นายกตามรายชื่อพรรคการเมืองเต็มตัว พรรคพลังประชารัฐเปิดตัวหนังสืออ๋อนี่เมื่อวานครับ เช้าวันนี้2 ชั่วโมงประยุทธ์ตอบเธอไปทำแทนฉันสิหลังถูกถามขึ้นดีเบตในฐานะ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ท่านนายกได้ตัดสินใจเรื่องการไปร่วมเวทีดีเบตกับพรรคเมืองหรือยังคะตอนนี้ มี
ครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นการเก็บประวัติศาสตร์ทางการเมืองบนโลก Twitter นะครับด้วย วันนี้ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ พลเอกประยุทธ์ปฏิเสธดีเบตเรียบร้อยแล้ว นะครับไม่ขึ้น ก็แปลกจังเลยนะฮะจะเป็นแคนดิเดตนายกประชาชนควรได้รับรู้ ว่าท่านมีวิธีคิดอย่างไรในการบริหารบ้านเมือง ในนามพรรคพลังประชารัฐแต่ไม่ดีเบต นะครับ อันที่สองก็คือลุงป้อม บิ๊กป้อมเป็นประธานคัดเลือกสว250 คน ตามรัฐธรรมนูญปี 2560 ครับ ก็ ดูใน Twitter นะครับ ทั้ง keyword ดีเบตประยุทธ์ประวิตร แล้วก็ ใน2คลิปก่อนที่ทำไว้ก็ไปดู Twitter ของคุณวัฒนานานุ่วม ครับผมก็คุณพัชราพรบอกว่า อยากอ่านประชารัฐอ๋อเดี๋ยวจะอ่านพวกนี้ให้ครับนี่ ละเอียดกว่าประชารัฐอีกนี่ <coughs> นี่ฮะ2เล่มนี้ นะครับ นี่แคนดิเดตนายก2เล่มนี้ จะเป็นหนังสือประวัติศาสตร์เดี๋ยวจะต้องรักษาอ่าน แล้วจะรีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตาม นะครับบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทยครับ26 กุมภาพันธ์อังคาร26 กุมภาพันธ์ 2562 ครับ 3 ทุ่ม 23 นาทีนะครับขอบคุณทุกชม YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ผมสวัสดีครับ